ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องเล่าตำนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือของไทย เพื่อเปิดประตูสู่โลกลึกลับ ดินแดนแห่งมนต์ขลัง มาเปิดกรุไสยศาสตร์ล้านนา ทั้งมนต์ดำและคาถาอาคมกันครับ ไสยศาสตร์ล้านนา คือภูมิปัญญาและความเชื่อที่สืบทอดกันมายาวนาน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ผสมผสานระหว่างพุทธศาสนา ความเชื่อเรื่องผีบรรพบุรุษ และไสยเวทเข้าด้วยกัน คนล้านนาโบราณเชื่อว่าทุกสิ่งมีวิญญาณสิงสถิต จึงเกิดพิธีกรรมต่างๆ มากมาย ในด้านของเมตตามหานิยมที่โด่งดังที่สุดคงหนีไม่พ้นอิ่นคู่ เครื่องรางรูปชายหญิงกอดกัน เชื่อว่าช่วยเรื่องความรักให้คนรักคนหลง รวมถึงการทำเทียนสืบชะตาที่ฟั่นเทียนด้วยขี้ผึ้งแท้ พร้อมลงอักขระล้านนา เพื่อสะเดาะเคราะห์และต่ออายุ แต่ในอีกด้านหนึ่ง มุมมืดของไสยศาสตร์ล้านนา ก็มีความน่าสะพรึงกลัวไม่แพ้กัน นั่นคือมนต์ดำหรือคุณไสยที่มุ่งทำร้ายศัตรู เช่น การเลี้ยงผีกะ วิญญาณที่สืบทอดทางสายเลือด หากเจ้าของเลี้ยงดูไม่ดี ผีกะจะออกไปสิงสู่ชาวบ้าน กินตับไตไส้พุง หรือวิชาฝังรูปฝังรอย ที่ใช้ดินป่าช้าและของอาถรรพ์ปั้นเป็นหุ่นขี้ผึ้ง เพื่อสาปแช่งให้เป้าหมายมีอันเป็นไป นอกจากนี้ยังมีตำราปั๊บสา คัมภีร์ใบลานโบราณ ที่บันทึกพระคาถาและสูตรยาพิษสังหาร แสดงให้เห็นถึงความขลังและความอันตรายของศาสตร์มืดแห่งล้านนา ที่ยังคงเป็นเรื่องเล่าขานและสร้างความหวาดหวั่นมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล และตำนานที่เล่าต่อกันมา คุณล่ะครับ เชื่อเรื่องมนต์ดำล้านนาหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราข้างล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปเปิดตำนานแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวลี้ลับในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ